ให้พูดถึงรางวัลในวันนี้นิดนึงค่ะ
ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะคะสำหรับรางวัลบุคคลในต้นแบบบุคคลต้นแบบเชิดแผ่นดินนะคะถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ
ที่มารับรางวัลในวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะที่ได้มารับรางวัลในวันนี้นะคะในสาขานักจิตวิทยาค่ะ ค่ะ
ของเรานี่เป็นนักจิตวิทยาในด้านไหนเหรอคะ
เป็นในด้านจิตใต้สำนึกบำบัดนะคะในส่วนของ NLP Timeline Therapy แล้วก็ Hypnotherapy มีการในส่วนของสะกดจิตทางเวชปฏิบัติด้วยนะคะแล้วก็มีการเอาคลื่นเสียงหรือ Brain Wave เนี่ยเข้ามาช่วยในการบำบัดคล้ายๆกับสมาธิบำบัดด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาออกบูธด้วยมี
ค่ะ มาออกบูธด้วยนะคะ มี Talking Book นะคะ Talking Book เนี่ยจะเล่าถึงตอนที่ เรื่องชีวิตจริงนะคะของโค้ชเรย่าที่อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ตอนนั้นทำธุรกิจนะคะหนักงานทำงานหนักมาก แล้วก็ถือว่าได้เป็นนักธุรกิจดีเด่นนะคะ ตอนอายุ 20 กว่าเสร็จแล้วล้มป่วยอย่างแรงนะคะ แล้วก็น้ำหนักขึ้นไปถึง100 กว่ากิโลด้วยกัน ก็รักษาอย่างไรก็ไม่หายทางที่ประเทศออสเตรเลียทางแพทย์ก็บอกว่ายังไงก็ไม่หายแน่นอนโรคนี้นะคะจนถึงขั้นทำพินัยกรรม แต่หลังจากนั้นก็คือค้นพบตัวเองก็คือมา เดินทางในส่วนของค้นปมตัวเอง แล้วก็ทำบำบัดด้วยธรรมชาติบำบัดพวกนี้ทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะแสดงว่าธุรกิจของเราก็อยู่ในส่วนของบำบัดแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วตอนหลังก็เลยใส่ใจในการที่จะอยากจะให้ความรู้คนนะคะ แล้วก็มาทำในส่วนนี้ด้วยที่จะช่วยให้กับคนที่มีปัญหาเช่นนี้เหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะ
ใช่
ใช้วิธีสะกดจิตหรือว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆตอนแรกเราใช้วิธีค้นปมก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะสะกด <laughs> จริงๆคำว่าสะกดจิตเนี่ยฟังแล้วดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเป็นการที่ทำให้คลื่นสมองเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่จะรับ เขาเรียกอะไรนะคะรับการสื่อสารที่ดีนะคะแล้วก็อยู่ในภาวะที่สามารถที่จะทำงานได้ดี แต่ตอนแรกเราต้องค้นปมตัวเองให้ได้ก่อนว่าเรามีความเครียดสิ่งใดสิ่งใดนะคะจริงๆอาการป่วยมันเกิดจากความเครียด แต่ทีนี้คนรู้ว่าเครียดแต่เครียดเพราะอะไรล่ะ เครียดเพราะคุณกลัวหรือคุณโกรธหรือคุณเหงาหรือคุณเศร้า จริงๆต้องค้นปมให้ได้ก่อน แล้วมันจะมีอารมณ์ลบบางอย่างนะคะ ที่เกิดจากตอนที่เราตอนเด็กก่อนอายุ6ขวบ อารมณ์แบบนี้แหละค่ะเหล่านี้จะสะสมและทำให้เราเครียดจนถึงตอนโต บางครั้งเราไปเจองานไม่ได้มากขนาดนั้น แต่เราเริ่มปรุงแต่งเพราะว่าเราเอาอารมณ์ลบๆจากวัยเด็กมาค่ะ แล้วมันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะค้นปมเองได้ว่าตัวเราเนี่ยในวัยเด็กเป็นอย่างไรหรืออะไรนะคะ มันจะมีการค้นปมจากอดีตชาติด้วย ในการวิเคราะห์ดาวเกิด อันนี้เป็นส่วนของ 30% ของชีวิตเท่านั้นเองค่ะ เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเรามีพฤติกรรมที่ดีอย่างไรและเสียอย่างไรในอดีตที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะแสดงว่าทุกปมนี้สามารถแก้ได้
สามารถแก้ได้ค่ะเพียงแต่ปรับคลื่นสมองของเราให้อยู่ในภาวะสมาธินะคะ
ค่ะ
แล้วสติปัญญาก็จะเกิด ก็จะมีหลายวิธีด้วยกันค่ะ
ลูกค้าเยอะไหมหรือว่ายังไงบ้างคะคนที่เข้ามาปรับ
โอ้เยอะมาก
นะคะปรับโค้ช
เยอะมากค่ะ ถ้าเป็นโดยเฉพาะตอนเพราะแต่ก่อนเรย่าอยู่ประเทศออสเตรเลีย ก็จะมีคนไทยนะคะ
ค่ะ
เป็นนักธุรกิจไทยที่เข้ามาโค้ชเนี่ยเยอะมากเพราะว่าปัญหาของคนไทยที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ
คือไม่ทราบเป้าหมายชีวิตตัวเอง ไม่ทราบว่าจะทำอะไรต่อไป แล้วบางทีอยู่เนี่ยโอเค ทุกคนบอกไปอยู่เมืองนอกสบายอยู่เมืองนอกดี แต่พอไปอยู่จริงๆแล้วเกิดอาการว้าเหว่เพราะว่าครอบครัวก็ไม่อยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็ส่วนใหญ่จะในแนวที่หาเป้าหมายชีวิตค่ะ
ค่ะสำหรับเมืองไทยนี่กระแสตอบรับดีไหมคะ
อ๋อดีมากค่ะรู้สึกว่าคนจะสนใจด้านศาสตร์นี้เยอะมาก แต่ว่าคนไทยอาจจะยังไม่เข้าใจตรงที่ว่าทำไมศาสตร์นี้ เอ๊ะ เป็นศาสตร์ความเชื่อหรือว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ระยะก็เลยนำมาปรุงให้เป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เรียกว่าปรุงได้ไหม
ไม่บางคนไทยบางคนอาจจะคิดโอ๊ยไม่อยากเหมือนดูแบบเป็นโรคจิตหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยบางค่นไทยยังไม่เปิดรับแล้ว
เออใช
จะมีวิธีการยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วทุกคนเป็นโรคจิตหมดทุกคน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จิตแตกต่างกันตามที่ตัวเองเกิดมาในสภาพแวดล้อม ตามกรรมเก่าตามพฤติกรรมเก่าหรือสิ่งที่เจอมานะคะ สมองเราจะเก็บสะสมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำส่งมาเป็นพฤติกรรมฉะนั้นแต่ละคนมีพฤติกรรมแตกต่าง ถ้าตัวคุณรู้สึกว่าคุณมีพฤติกรรมแตกต่าง แต่ไม่เป็นปัญหากับชีวิตคุณ คุณก็ไม่ได้เป็นอะไร ถึงใครจะมาบอกโอ้คุณผิดปกติคุณต้องไปบำบัด แต่คุณบอกไม่ฉันสบายดีคุณก็ไม่ต้อง แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีปัญหาละทำไมถึงเกิดขึ้นอย่างนี้ เอ๊ะเพราะอะไร อันนี้คือเรายินดีที่จะไกด์แต่เราไม่ได้ช่วยบำบัดให้คุณนะ จริงๆคุณช่วยตัวคุณเอง เราแค่แนะนำให้เท่านั้นเองค่ะ
มีอะไรอยากฝากไหมคะแฟนๆหรือคนที่ยังไม่รู้เรื่องศาสตร์
ก็ อยากฝากทุกท่านนะคะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะคะเป็นสุดยอดนะคะของนักจิตวิทยาแล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะคะของโลกนี้ท่านไดลาลามะได้ประชุม2 ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ยอมรับกันทั่วโลกแล้วนะคะท่านมุ่งเน้นในเรื่องของสมาธิที่จะพัฒนาชีวิตดีขึ้น การใช้คลื่นเสียงหรือว่าคลื่นสมองเนี่ยบำบัดเนี่ยก็สามารถที่จะปรับสมองให้อยู่ในสภาวะสมาธิได้รวดเร็วเช่นเดียวกันค่ะก็เราตามหลักแนวพุทธศาสนานะคะคือเดินทางสายกลางแล้วก็ปล่อยวางปล่อยวางไม่ใช่ว่าปล่อยชีวิตปล่อยทุกอย่างปล่อยหน้าที่การงานปล่อยอารมณ์ลบที่เรามีสะสมอยู่ในชีวิตค่ะ
โอเคค่ะ